นี่คือเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับครูบาอาจารย์ ครับอันนี้เป็นหูในตัวนะครับ นี่เป็นองค์ที่สองนะครับ พระเมืองเพชรนะครับ วัดคงคารามนะครับปี 2465เห็นว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ นี่มันเป็นหูในตัวนะครับก็เป็นเนื้อฝาบาททองฝาบาทสวยมาก แต่ที่ลงไว้ก็คือเป็นปี 2465 แต่ที่แท้จริงๆจะเป็นปีไหนผมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่หรอก แต่ผมก็ว่าเป็นพระแท้ สร้าง ย้อนยุคหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ <laughs> แต่ผมก็ถ่ายทำให้ได้ดูเพราะหลวงพ่อฉุยนี่ก็ผมถ่ายเป็นองค์แรกหูเชื่อมนะครับเป็นองค์ที่หนึ่ง นี่ก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เป็นหูในตัวครับ แล้วก็จะเป็นองค์ที่สามหูเชื่อมพิมพ์เดียวกันกับองค์ที่หนึ่ง แต่เพียงว่า เป็น แบบทองแดงไม่รมดำแต่องค์ที่หนึ่งหูเชื่อมที่ผมถ่ายไปนะเป็นทองแดงรมดำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ลองเข้าไปดูก็แล้วกัน เจ้าของพื้นที่นะครับ แต่นี่ผมมาถ่ายหูในตัวดูเป็นองค์ที่สองและองค์ที่สามก็จะถ่ายเป็นเนื้อทองแดง ที่หูเชื่อมไม่รมดำเป็นพิมพ์เดียวกันกับ หลวงพ่อฉุย หูเชื่อมรมดำองค์แรกองค์ที่หนึ่งครับให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ย้อนไปดูกันครับ ผมเป็นเซียนนอกพื้นที่มีก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันก็หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับครูบาอาจารย์ เป็นพระเนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นทองฝาบาทโอ้สวยมาก ผมก็เห็นว่าเป็นหูในตัวก็ไม่เป็นไร ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพื้นที่ได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ว่า อย่างนี้สร้างปีไหน ทันปีที่ลงไว้ใน ปี 2465 หรือไม่อะไรยังไงเงี้ยนะครับแต่เป็นพระที่สวยงามแล้วก็เป็นพระแท้ด้วยนะครับ ครูบาอาจารย์หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะ อย่างที่เห็นนี่แหละครับนะครับ ก็เป็นพระแท้นะครับ แต่ ย้อนยุคหรือไม่ผมก็ไม่ทราบ ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนี่หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามโอ้สวยมากนะครับครูบาอาจารย์เป็นเนื้อพระที่สวยมาก เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองฝาบาทสวยมากหลวงพ่อนะดูแล้ว โอ้สวยงามมากนะครับ ก็นี่เป็นหูในตัวนะครับครูบาอาจารย์ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน จากศูนย์พระ ARL ของเซียนถนนข้างถนนนะครับ ชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่คือหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์จะว่ายังไงก็แท้เกอะไรยังไงก็คนในพื้นที่น่าจะรู้ดี กว่าเรานอกพื้นที่แต่นี่เป็น หูในตัวนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทที่สวยงามอลังการมากผมก็อดที่จะถ่ายทอดถ่ายทำไม่ได้นะครับถึงจะเป็นหูในตัว ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นพระที่คมชัดและสวยงามมากๆนะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ เมืองเพชรบุรีนะครับก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน นี่ก็เป็นองค์ที่สองนะครับครูบาอาจารย์ แต่ถ้าองค์ที่สามก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะหูเชื่อมเหมือนกันเลยตำหนิคล้ายเคียงกันเลยกับ องค์แรกที่เป็นลมดำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลองย้อนไปดูก็แล้วกันนะครับถ้าอยู่ในสายหลวงพ่อฉุยก็ลองเข้าไปศึกษาดูในศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ดูครับว่าพระที่ถ่ายทอดถ่ายทำมาเนี่ยมหาศาลนะครับเป็นพันนะครับของผม ตอนนี้คลิปผมก็เลยไปเกือบ 900 กว่าแล้วนะครับ เพราะพระสะสมมาทั้งชีวิตเลยนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็เข้าไปดูได้พระแท้นี่แท้แน่นอนนะครับครูบาอยู่ดูเนื้อพระดูสาระดูแบบ ฟอร์มพระอะไรต่างๆเป็นพระแท้ไม่ใช่พระเลียนแบบเลยแต่ว่าจะ มีแบบบล็อกแบบหูในตัวหรือไม่ ในยุคนู้นผมก็ไม่ทราบแต่นี่ผมมีจะถึงหรือไม่ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในพื้นที่จะเป็นผู้ตัดสินครับขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ